มาแล้วนะครับพี่น้อง อ่า พระเอกหน้าจอผมมาแล้วครับ นี่แหละครับ พี่เขมนะครับ พี่เขมและพี่วัดนะฮะงอปลาข่อยกับเจ้าชายอินเดียนะครับ ตอนนี้ครูกำลังจัดกำลังจัดฉากจัดอะไรนะฮะ คือกำลังจัดว่าสิให้เป็นแบบใดนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวอุสิภามึงนี่นะครับ เพื่อนจะร้องเพลง เพลงหยังก่อร้องเพลงหยังก่อนนะเพลงหยังก่อเหล่าจ๋าเออเหล่าจ๋าเหล่าจ๋าเหล่าจ๋านะฮะนี่นะ
เราจะ
โอเคครับแม่แม่ส่งมาได้เลยนะครับ
เราจะเราให้มายิง
คือครับ
มันมันติดไปใส่
คุณดิ
เราจ้าให้เขาว่า
ขึ้นยังคุณ
เอาไปก็ได้เลยได้หมด
นี่นะครับพี่น้อง
ปลอบใจกันเนาะ
กำลังปรึกษาหารือกันนะฮะ
เอาลองบอกกันก่อน
อืมป๊าป๊ากับมามีนะฮะ
เราจะได้ลองให้มายิงหน่อยเราแม่รู้สึกว่ายิ้มแต่ก็มันต้องกินซีซีเนื้อยิงกันหน่อยก็ธรรมดาเราเนี่ยดีกว่านาลีดีกว่าสตรีไหนไหนได้
ขึ้นอย่างที่พ่อครับกันแน่
มันกินกับพ่อแล้วเหรอพ่อเรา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 เป็นยังไงโอ้แค่เออ
<laughs> บ่ต้องหัวเลย ฝากช่องอูลำเพลิน Official ด้วยครับพี่น้อง ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ ช่องอูลำเพลิน Official นะครับ
โอ้เราจ๋าเราหันมายิ้มหน่อยเฮ้ยเป็นบ้าเรามันจะมาเรายิ้มได้ไหมอ้าวต้องยิ้มสิสิเลยยิ้มหน่อย
ใครอยากดูป๊าป๊ากับมาม้า อยู่ช่องอูลำเพลิน Official มีนะครับ
เรามันมีดีกว่านาลี อย่างเพื่อน
มีแต่ฉากแบบ
นาลีคนไหนนาลี
ฟินๆนะครับ
ว้าผมเป็นยังไงครับโอ้โอ้ครับโอ้ครับไม่ก็ตามเดียวกูตามเดียวกูไม่เสียใจนะเพื่อนเออเสียใจเลยกูยังอยู่กันกูยังไม่เสียใจเออเออได้เข้าว่าเขามีรถเออกูจะพาไปถึงเราไปกินเด็กเมียมันเลยจะเงินเนี่ยครับภาษาเราแม่มันเจ็บแม่ไปเราไปไป
สิร้องเพลงเราจ๋าครับเพิ่นก็เลยเปิดเพลงประกอบนะครับ อุ้ย
อ่ะพ่อประสิทธิ์เทวตีสวัสดีครับพ่อ
สวัส
เอา
พ่อมาจากไหนครับพ่อพ่อเอาเขาขึ้นเล่าแล้วพ่อครับพ่อ
สวัสดีครับพ่อ
อันแล้วเราตลาดไปเละ
โอ้ปีนมาปีนี้มันเขาป่ะพ่อ
เออ
เป็นนี่มันอยู่
มันบ่ได้ยักสอบพ่อปีนี้
สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้สิมาเมืองงอปลา
พ่อได้ค่าปุ๋ยกับค่ารถไถบ่ล่ะปีนี้
อันได้สองสอบยังวะ
ฮะ
มีคนถามหานะครับ
พ่อกินบ่ล่ะ
เอาแม่นบ่พ่อเนาะ
บ่กินกับเขาไปอยู่วัดเด้อเขาไปโหลดพี่น้องทางพ่อบ่ผิดหวังอยู่วัดแหมเออนั่นล่ะเขาไปโหลดพี่น้องทางพ่อบ่ผิดหวังดอก
ก็ไปเอาสุดเทือไปเอาสุดเทือ น้องพ่อก็ยยกมาให้
เอ อหลวงพ่อให้หลวงเจ
แล้วเหลือกินเหลือใส่เจ้
ฮะหลวงพ่อให้หลวงเจ
เป็นวุ่นเป็นวาย
เอ้า นี่นี่บอกขี้เหล้าวังหันเขาว่า
อ่ามันสิเหรอ
คนละคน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 
นี่บอกนี่บอกขี้เหล้าวังหันนี่ไหม
คนเดียวกันคนเดียวกันคนเดียวกัน
คือจังสิคือว่าเป็นเป็นกลุ่มขี้เหล้าแท้
<laughs>
โดยจิตสำนึกสัญชาตญาณโดยตรง
คือแห้งไงเนาะ
สายเดียดสายเดียด
เออ
คือ
เออมันอยู่ในสายเลือด
โอ้บา
เอามันมาข้อพับ
เรื่องสวัสดีพี่น้องครับ
เอามาข้อพับแหม
ว่าท่านเหรอล่ะ
เอาขี้เหล้ามาข้อพับแหม
เออ
เอาข้อ
อัน
เอาเกหน่อยมาได้เกเถ่าตัวนี่เดียว
<laughs>
หาว่ากินน้ำ
โตขี้เดียดเหงา
วังหันเมื่อบ้านไปสร้างไปหยังก่อนวังหัน
ไปเฮ็ดกระท่อม
โอ้ยข่อยว่าสินำก้นเจ้าไปอยู่
น้อยๆ
อ่าไปปลูกใบกระท่อม
ว่าสิไปไทยกระท่อมเจ้าอยู่วังหัน
ไปเด้อไปเด้อ
ไปปลูกใบกระท่อมบ่อ้างแต่ว่าเป็นราคานะบ่อ้างแต่
<laughs>
โอ้ยปลูกกระท่อมปลูก
ว่าเปิด
ปลูกกระท่อม
กระท่อมนอนนี่แหม
กระท่อมนอนกระท่อมนอน
อย่างนี้ว่าใบกระท่อมเนาะ
บ่แม่นใบกระท่อม
แต่ว่าอันนี้ถือกฎหมายแล้วว่าสิเอามาลงอยู่
ว่าสิถามเอาว่าจักใบสองใบพ่อได้หยาบแก่เขา
ว่าจะมาลงอยู่เนี่ย
เออเอาหยังมาลง
อันนี้ล่ะ
โอ้ย
ไม่มันถูกกฎหมาย
เอาไปเห็นแต่เขาขายน้ำสี่แยกไฟแดงเกลื่อนกาดใช่
กะสิเอาเอามาให้เจ้าของกินแล้วเขาว่า
ไม่ปลูกแบบเวลาใส่ต้มไก่หรือว่าเอาอีหลีใส่ต้มไก่มันจะสิแซ่บตัว
โอ้ยเกินเหตุแล้วเกินเหตุก็สิบ่หลับบ่นอนแล้วคันว่าซั่น
อันนั้น บ่
ฮะ
อันใจต้มไก่นั่น
กินลงไป
ซ่าตัว
เอาติอันเดียวเอาทอมล่ะคืออหย่างสั่น
เออ
ใบกระท่อมน้ำต้มเป็นยาต่อพี่
ใบใบกระท่อมเขากินเป็นยาเด้
อ๋อเหรอ
เออ
อันอันต้ม
ไม่ไม่อันนี้อันนี้สถาบันอย่างใจไม่รู้นึกว่าอันเดียวกัน
อันอันใบซ่านั่นเขาต้มใส่ไก่จ้ะ
โอ้ ย เรียนจบสูงซื่อเนาะ
เอาฉันก็ไม่ได้ไฟทั้ง
ไม่รู้หีเต่าหีแลนเลย
ฉันก็ไม่ได้ไฟทั้งยาเสพติดเนาะ
เอามันเป็นสิ่งที่ต้องศึกษา
ไม่อันไหนจะมาเกี่ยวบ่เอาบ่เอา
สุขาศึกษาแหมสุขาศึกษา
เออ
บ่เอาเข้าหูบ่เอาเข้าหัวแนวสิบ่มักก็คือบ่เอา
สองเทียวเด้สองเทียวเด้สองเทียวเด้
เราไม่ชอบคือไม่ชอบเนาะไม่ได้
เออ เออ
ไม่ไม่ได้ไปต้องแบบว่า
เอาก็ไม่ได้ว่าอะไร
แม่น
ต้องศึกษาต้องไม่
แหม
เออ
ได้ต้องว่าต้องไปศึกษาเพื่อต้องไปเฮ็ดอีหยังที่มันจังซั่นแนวเฮาบ่มักแนวว่ามันบ่ดี
เออแนวแนวเราบ่มักเนาะเราก็สรรหาบ่ได้เราบ่ได้สันทัดเนาะแสดงว่า
จริงๆ
สิ่งเสพติดไม่ได้บ่งบอกว่าใครดีไม่ดีนะครับขึ้นอยู่กับสันดานคนนะครับ
มันสันทัดแรง
มันก็บ่ดีนั่นล่ะสิ่งเสพติดก็คือบ่ดีบ่
อ่าอ่าความว่าดีติแล้วล่ะกัน
เนี่ยเขาเอิ้นว่าไม่ดีโดยสันดานเนี่ยของ
ใบใบกระท่อมมีแต่เขามายำเล่นแหล้ว
แหมพักหลังบ่ายใหญ่เลยนะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อีหลี
เออ
เขาจะไม่เห็นใบกระท่อม
มันเป็นยาเป็นยาจริงๆ
เอาเมื่อกี้นี่ข้อยยังตกใจอยู่ว่าเอาเอามาต้มใส่ไก่มันได้อยู่บ่
เอามา เอามาหูเด้เอานึกว่ามันอันเดียวกัน
คนละคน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 
มันคนละอย่างคนละใบเลย
บ่ ไม่ไม่แล้วเขาเอามาเฮ็ดอีหยังบัดนี้
อันใด
ไปต้มน้ำจังซี่บ่
ไปต้มน้ำกิน
ส่วนมากส่วนมากอ่าพวกเขาเจ้าขับสิบล้อขับรถทางไกลเขาเจ้าสิ
อืม
อ๋อหมายถึง
มักยำ เคี้ยวแก้ง่วง
กระตุ้นแกอ๋
มันมีสารสารบางอย่างอันนี้ก็
แม่น
อ
ไม่ได้รู้ลึกซึ้งปานนั้นแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้า
แต่ว่าอั่นคันใบชานั่นนั่นมาต้มไก่
ซ่าน่ะคือต้มไก่
แม่นต้มไก่
มันหวาน
ซ่าซ่าน่ะคือแฉก
แม่นเป็นแฉกๆนั่นล่ะ
อ๋อ
อ่าใบ
เออแต่ว่าอันนี้เป็นใบอันนี้กลมจั่งซี้เลยแหม
อ๋อเข้าใจพ่อเข้าใจแล้วพ่อคิดออกแล้ว
มันมันถูกกฎหมายเขาก็เลยเอามาขายมาปลูกมาหยังเบิด
อันเจ้ากินต้มไก่หรือกินต้มเอียงแบบว่านัวๆแบบว่าสดแบบว่าว่างซอนกินแล้วคอแห้งนั่นละ
เออ
ใส่ผงชูรสหลาย
บ่แม่นผงชูรสอ๋อ
คือกันกับใส่ผงชูรสหลายเลยว่าอีหลีกินเข้าไปแล้วคอแห้งอยากกินแต่น้ำ
เออ
อีหลีอันนี้สัมผัสเลย
บ่คิดว่าเจ้าของแห้งจังเม็ดเตี๋ยคอแห้งนั่น
เออ บ่บ่ได้สัมบ่ได้ว่าเจ้าของแห้ง อีหลี นี่ล่ะ นี่ล่ะครับพี่น้อง มีแต่จั่งซี้ล่ะ อัน แล้วก็นั่ง แต่ไอ้เข็มอยู่ไสน้อ
มาแม่
เอ้า ไปไสนี่ เอาไปหาขึ้นฮ้านแล้ว เอานำก้นไป ไปขึ้นฮ้านแล้วครับพี่น้อง ขึ้นฮ้านตามเพิ่น เพิ่นพาไปไสก็ไปนะครับ
โอ้ยเอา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 เธอไม่ถูก
สังทงสังทองไปไสวะ
แตงโมแตงโมแตงโม
นี่ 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 แดนเซอร์เก่า นี่ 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 นี่นะครับ บอสกำลังจะร้องเพลงนะครับพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว แม่นหยังนั่น แม่นหยัง เอามาแต่ไส ขึ้นผิดทางสิบ่หั้น โอ้ย ซะแม่นเนาะ
ครับจากการแสดงของ ผู้พัฒนาครับ
นี่เนี่ยซุ่มเกย์
เชิญมากเลยนะครับขอบคุณสำหรับ
โอ้ยนี่เนี่ยซุ่มเกย์เถ่า
คนหนังคนงานนะครับ
พุ่นนี่ไปหารับเบี้ยยังชีพอยู่บ้านพุ่นเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพุ่น
เออ
นี่รู้สึกหลายๆนะครับที่นี่ครับ
สิมาหามั่วกับเด็กน้อยอิหยังอยู่นี่ เฮ้ย
ขอบพระคุณที่ว่าจ้างทีมงานรถแห่
งึดคัก นี่นะครับ
ลำเพลินเตยเสียงเฮ้านะครับ
หม่ามี้กับป๊าป๊านะครับกำลัง
ความสนุก
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังมารอซ้อมนะครับพี่น้อง นี่ก็คือเพิ่นกำลังติดตั้งในรถแห่นะครับ นี่นะครับ ติดตั้งในรถแห่นะฮะ เพื่อย้ายมาจากข้างบนนะครับ เพราะว่าลงมาข้างล่างมาใส่รถแห่มันสิ มันจะดังดีกว่านะฮะ หรือมันจะ หรือว่าจะ มัน มันจะ ส สภาพเสียงมันจะดีกว่านะฮะ ก็เลยลงมาข้างล่างครับพี่น้อง อันนี้ก็มาหาแล้ว นี่พี่เข็มนะครับ นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังกันก็บ่จัก
มึงใช่กับกูแล้วมื้อนี้นะ
พระสังก็หาบ่เห็นเด้อพี่น้อง
ป้องกันตัว
พระสังอยู่ไสน้อเนาะ พระสังไม่เห็นเลย ไม่รู้ว่าอยู่ไหนตอนนี้นะครับ
ลูกผู้ชายแม่นบ่นี่
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
แต่พี่นี่ลูกผู้ชายแม่นบ่มื้อนี้น่ะ
โอ๊ย โซกันนะฮะ นี่นะครับ นี่เป็นครูบิกกี้นะครับ ผู้มาจัดสคริปต์ ตอนนี้บอสก็กำลังจะ ระหว่างรอนะครับพี่น้อง แต่ละคน นี่นะครับ บอสก็กำลังจัดบนรถบนหยังอยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเราให้ห้าสังสรรค์กันนะครับ พระเอกเข็ม พี่เอกรัตนบุรีนะครับ พระเอกวิทย์นะครับ แล้วก็ต้นวิมลชัยนะครับพี่น้อง ตอนนี้งอกไอ้ สังทองผมเสียนะครับบ่เห็นหาสังทองบ่เห็นนะครับน่าจะเป็นพี่กรรชัยนะครับพี่น้อง ก็ผู้คุมไฟคุมหยังนะครับอันนี้พี่เอนะครับ อันนั้นจะเป็นน้าน้อยนะครับเสื้อดำ อันนี้จะเป็นครูวิกกี้ แม่น้องนะครับ ต่างคนก็ อันนั้นคือจะเป็นพระเอกบัตรนะครับเงาะป่าผมนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เงาะป่าบ้าใบ้นะครับ เหงานอนว่าซั่นเพิ่นว่า เหงานอนหลาย นั่งเฮ็ด เล่นเลอยู่ ขณะนี้ก็รอนะครับ เป็นรูปแบบเตรียมพร้อมมื้ออื่นก็ต้องจัดเต็มนะครับพี่น้องนี่ก็ต่อเครื่องเสียงต่อหยังทางหน้าต่อเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อืมเพลงลืมว่าเพลงบัดนี้ ตั้งขากันแล้วครับพี่น้อง หยอกกันแล้ว เอาแล้วหยอกกันแล้ว หยอกกันแล้ว เออ เอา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  เอา เอา ได้เล่นปานเด็กน้อยแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง
โอเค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 เพื่อน
อือ <chuckles>
โอเค
อือ เอาแล้ว
คือว่าจับมาช่วยเลยด้วย
ลองเบิ่งแห้งไอ้เสียสิมีแห้งส่ำใด
โอ้ ยสู่มันบ่ได้มันสันไง
ฮะ สัญญาเจ้าสัญญาตรงนั้นอีกตัว
นี่ดีบ่
พยันเขาว่าคันคอยซอยไว้ว่าลุ่ม
<chuckles> นำฆ่ากันแล้วพี่น้อง โอ๊ยซะแม่นเล่นกันปานเด็กน้อยคักซะ <chuckles> พระเอกแต่ละคนนี่ดูหยอกกันจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องว่างๆเอาๆๆแล้วๆๆแล้วๆๆๆ
ไปหาปลาแดกอยู่ครัว
มื้อนี้เขาต้องเก็บขี้กันมาเนี่ย
จะบ่เมื่อยบ่ไอ้เข็ม
มันต้องแก้แค้นมันไหม
<laughs>
ว่าเมื่อน่ะพอเก็บขี้นอนหลับ
นี่นี่บ่
เก็บไปบ่ตื่น
ลักถ่ายเอาแล้วเด้อ
หยอกกันปันเด็กหน่อยวะนะ
บ่
<laughs>
โอ้
หยอกกันคือนะคือเด็กน้อย
เป็นตาฮักบ่ล่ะ
ตารักเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ตารักดอก อันผู้เพิ่นเฮ็ดหยอกแล้วตารักไคอยู่
เออน้องอูครับน้องอู
อัน อันนั้นหยอกแล้วบ่เป็นตารักนี่ติเนาะเอ๋ยขอร้อง บ่บ่บ่ไปแล้ว ไปแล้ว อืม ไปสัมภาษณ์เขาแล้ว
เนี่ยคนนี้เหรอ
พระเอกเขมนะครับพี่เขมนะครับ โอ้ เมื่อยแล้วก็อยู่แล้วบัดนี้ เอาไปไสบุล่ะเอกบัดนี้ เสี่ยงสนแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ
ถามหาไผก่อน
ห้ามหาอีก
มันไปคั่ว
มันไปหาอาวุธป้องกันมันบ่
มันไปเอาปลาแดก
นั่น
โอ้ย
นี่ไงบ้าง
บ่ต้องยาน
เอาปลาแดกไปหยังบัดนี้น่ะ
เอาปลาแดกมาใส่อาย
โอ้
แต่ประแดกต้องย่านนี่หยังเนาะ
ไปแล้วนำก้นกันแล้วบัดนี้ ซะแม่นโพดคักซะ ไปแล้วพี่น้อง นี่แหละครับอ้ายเพิ่นก็ม่วนนะครับก็หยอกหัวเราะกันเนาะครับบ่มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไปล่ะครับพี่น้อง ซามท่าเวลาได้ซ้อมได้หยังนะครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ผู้ฝากกดติดตามฝากกดติดตามช่องอู๋ ลำเพลิน OFFiCIAL หน่อยนะครับ กราบขอบพระคุณที่คนที่เข้ามาดูรับชมนะครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ